ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม นะฮะวันนี้ก็มาอัปเดตคลิปที่3นะ รถมันเยอะ ถ้าถ่ายเกิน10นาทีไปเนี่ยมัน คนไม่ค่อยดูหรอกนะครับเดี๋ยวดูเขาดูไม่หมดนะครับ มาดูคลิปนี้ <coughs> รถเข้าใหม่นะฮะมีหลายคันแอร์แขวนนี่เยอะเลย อีกเยอะ นู่น นู่นนู่น เยอะเลยนะฮะแอร์นู่นอันหนึ่ง รถแอร์นี่เข้ามาถ้าช่วงไหนเข้ามาก็เข้า มาอย่างเดียว นะฮะไม่ไปไหนเลยถ้าช่วงไหนได้พัดลมมาสวยๆก็เพราะ พัดลมสวยๆถ้าได้ไปจังหวัดไหนก็ไปจังหวัดนั้นนะครับ มาไม่ต้องพูดมาก มาเข้าเรื่องเลย คันแรกครับคันสีแดงว้าวประเทศไทย รถ หาเสียงสสอันนี้ เครื่อง HO 7D 195 แรงแอร์แขวนแอร์เย็นเครื่อง ดีนะครับเกียร์6เกียร์เกียร์เข้าดีครับผมแต่ ผมไม่แน่ใจว่ามันร้อนไหมเพราะว่ามันอยู่ ข้าง เครื่องหน้านะครับมันข้างคนขับมันก็เลยร้อนตัวนี้ ต้องไปทำหม้อน้ำหรือทำอะไรสักอย่างแล้วก็วาล์วน้ำเขาถอดออกนะครับวาล์วน้ำนะครับมัน ไว้สำหรับปิดเปิดเนี่ย ต้องมีจำเป็นไหมก็จำเป็นระดับหนึ่งนะครับผมเพราะว่า ถ้าเราไม่ใส่วาล์วน้ำเครื่องน้ำมันจะไม่วนไปถึงข้างหลังเท่าไหร่นะครับสูบ1สูบ2เอ้ยสูบ5สูบ6เนี่ยเขามันไม่ค่อยได้รับน้ำ ที่วนอย่างมีประสิทธิภาพเท่ากับมีวาล์วน้ำนะครับ คันนี้ก็มีทะเบียนชุดโอนเล่มครบนะครับนี่ กันชนสเตนเลส นะฮะก็ยัง อยู่ นะฮะคลัตช์ ประมาณ 8-9 เมตร เอ้ย10 เมตร ประมาณนี้แหละครับนี่ แอร์เย็นนะครับภายในสวยอยู่แต่สีไม่สวย สีออกแดงนะครับแล้วก็เป็น คันนี้ผมขับมาเองนะฮะขับมาไม่ไกลประมาณ60โล70โลนี่แหละนะฮะตัวนี้มันอยู่แถวกาฬสินธุ์เรานี่เอง แล้วก็ FD มี2คันใครหาอยู่ก็ลองมาดูครับ FD เอาไปทำล้ำทำอะไร นะคัสซีใหญ่ๆนี่ เครื่อง HO 7C นี่เครื่องดีเกียร์ดี6เกียร์ด้วยนะครับใครอยากได้เครื่องเกียร์แยกให้นะฮะแต่ถ้าจะเอาเฟืองท้ายไม่แยกนะ ตัวนี้นะฮะส่วนคันนี้เข้ามาใหม่ผมไม่ได้รีวิวเลยรถมาจากแถวนู่นๆล่ะติดโค้งนะ ฮะ มันสภาพมันผมว่ามัน ไม่น่าขายเป็นคันได้ก็เลยเอามาตัดนะครับภายในเนี่ยโอ้โหสกปรกมากแล้วก็สีนี่ ทาเอาผุพัง ตัดนะครับ เป็นรถ10เป็น เลยปากชม คันนี้ ก็เลยตัด นะฮะ 10 เมตรใหญ่ๆเลยยางโอ้โหดู ยางหน้านี่ยางสวยเลยยาง900ด้วย นะใครมาหา900มาด่วนเลยนะครับช่วงนี้มาด่วนเลยเพราะว่ามีคันนี้คันเดียวนะยาง900หรือว่าหมดหน้างานแล้วหรอ ทำไมไม่เห็นมาเลยช่วงนี้ ลูกค้า นะฮะ หรือยากกับการตั้งรัฐบาล <laughs> เลยไม่ค่อยได้มา หากันเลยนะฮะ มานี่ FC ขายใครซื้อก็ขายนะเครื่อง BO6E รถตัวเองใช้มา10 ปี นะฮะคันนี้ก็ลองมาดูครับ6 เกียร์เกียร์ดีเครื่องหลวม นะรถตัวเอง ทะเบียนว่าจะแจ้งจอดยังไม่ได้แจ้งนะครับ นี่เข้ามาล่าสุดคันนี้ครับศักดิ์สิทธิ์ สิทธิศักดิ์ทัวร์ นะฮะ ก็เข้ามา12 เมตรแอร์แขวนเครื่อง PO9 410 315 แรงนะเทอร์โบอินเตอร์เครื่องกลางใครหาอยู่เบรกแห้งคู่หลัง <laughs> หน้าหลังยางสวยอยู่นะฮะ ก็ลองมาดูนะฮะคันนี้แอร์แขวน1คันแล้ว2คันแล้ว3คันแล้วนะครับ แอร์แขวนที่รีวิวมา นี่ภายในก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ภายนอกก็ไม่เท่าไหร่ นะฮะแต่เครื่องนี้ โอ้สุดยอด นะฮะ นี่สิทธิ ศักดิ์ทั่วเป็นรถที่ผมเอามาจาก ศรีวิไล นะฮะ ใครหาอยู่ มาเครื่อง PO9 แยก เหมือนเดิม ส่วนคันนี้ บอบอนทัวร์ นะฮะเนาะมาจากหนองบัวลำพูแอร์แขวนอีกแล้วนะฮะ แอร์แขวนอีกแล้วคันนี้นะฮะเป็นเครื่อง PE ท่ออ้อมเครื่องนี่โอ้โหอย่างดีเลยหม้อน้ำ2ตัวเอ้ยตัวนั้นก็หม้อน้ำ2ตัวนะ PO9 นะ ส่วนคันนี้ แห้งหน้าหลังเหมือนกันนะฮะ เป็นรถกึ่งนะฮะกึ่งพัดลมกึ่ง แอร์นะครับคันนี้ ใครหาอยู่ จัดมาครับ คันนี้ใครอยากได้ตู้ก็จัดมาครับยกให้หมด ตู้นี่ อยากได้ตุงได้ตู้ก็จัดให้ครับนี่ นะ แอร์แขวนเยอะแยะเลย นะฮะ มา นี่หัวมิตซูคันนั้นก็เป็นอะไรไปแล้วนะอะไรมิตซูแหนบมิตซูเต้าแหนบก็ยังมีนะมิตซูแคนเตอร์ใครหาอยู่ก็ลองมาดู นะฮะส่วนฝั่งนี้ก็นี่ฮะ นี่ รถ ส่วนมากจะเป็นรถไว้ทำร้านอาหารร้านกาแฟรถบ้านนะครับตัวนี้ก็สวยอยู่นะสเตนเลสทั้งคันนะไม่มีเครื่องเกียร์แล้วขายแล้วนะครับนี่ โรงพยาบาลบขส.ใหม่รถรอบเมืองอุดรก็ยังอยู่ นะฮะนี่รถดัมแคนเตอร์2คันนะครับ ก็ยังอยู่ นู่น FD นะครับ เครื่อง HO 7C เครื่องเกียร์แยกนะใครอยากได้นะครับ เครื่องใบมีใบคุมตัวนี้นะฮะ แยกเหมือนกันนะฮะเครื่องเกียร์แยกก่อนนะฮะถ้าเอาเฟืองท้ายไม่แยก นะฮะเพราะรถมันขับได้ใช้งานผมใช้งานหลายคันหลายเที่ยวแล้ว ส่วน10ล้อหัวล็อกกี้กระบะ สวยๆใครหาอยู่2เพลาเครื่อง 6BD เกียร์ EH 700นะฮะก็ลองมาดู ฮะหัวเก๋ง ไม่รู้ว่าเขาแยกมายาง900สวยๆหลายเส้นอยู่ นะฮะ นี่ ส่วนคันซารี่นี่ไม่ได้ขายนะอันนี้เอาไว้ใช้งานถ้าใครอยากได้ก็เดี๋ยวสั่งต่อให้นะครับราคา 45,000 นะสเปค2เมตรยาว4เมตรกว่ามั้งนะฮะจำไม่ได้ส่วนคันนี้นะฮะใครหาวิ่งนักเรียนเพราะว่าคันนี้น่าจะ สวยสุดนะครับ ของรถ วิ่งนักเรียนรถเล็กนะครับเป็นรถ9เมตรเกือบ10เมตรนะครับคันนี้สวยแต่ภายในนี่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้วก็พัดลมนี่มันเป็นพัดลมแบบไม่ใช่พัดลมมา ไม่มีเจาะนะฮะไม่มีเจาะพัดลม นี่ เดี๋ยวไปเร็วๆเลยนะครับเพราะว่าข้างหลังมันจะรถจะเยอะ นี่ฮะ เนี่ยคันนี้110แอร์เย็นหัวการ์ตูนนะฮะคันนี้ก็ยังอยู่ นู่นคันนั้นก็รถ หลุดรัดมัดจำนะสวยนะตัวนั้นนะผมว่าแนะนำถ้าใครหาไปทำร้านอาหารร้านกาแฟคันนั้นนะสวยสุดแล้วนะครับ เป็นสเตนเลส แล้วก็ ดูท้ายก็ได้นะ นี่คันนี้ก็สวยนี่คลาสสิกนี่รถโรงพยาบาล นี่ฮะ เหมือนรถสมัยเก่า รถทหารเป็นรถทหารนะครับส่วนคันนี้ก็สวยนะตัวถังสวยเครื่องนี่เครื่องที่ผมบอกไปตั้งแต่คลิปก่อนๆนะครับ WO6E แต่5เกียร์ตัวนี้มีใบคุมแต่ไม่มีปั๊มลมนะฮะ10ล้อ JCM 2เพาโอ้โห2เพาเนี่ยเยอะเลยรถดำด้วยถังน้ำตัดเรียบร้อยแล้วนะใครหากระบะดำหรือว่าช่วงล่างเครื่องเกียร์อะไรก็ลองมาดูครับคันนี้แยกนะ นี่ส่วนคันนี้รถแอร์11 เมตรกว่า เครื่องกลางแอร์ไฟฟ้าเครื่องแอร์ไม่เย็น นะฮะก็ ยังอยู่ นี่ตาไฟ สวยๆเลย นี่ฮะ เป็น11เมตรนะไม่ถึง12ไม่เต็มนะตัวนี้ นี่ฮะช่วงล่าง115เฟืองท้ายเนี่ยครับตุ๊กตาคัสซีมีนะฮะกระบะรถสีข้าวนี่ครับมี รถดำ KL มี รถดำหัวยาวเครื่องล็อกกี้6เกียร์เกียร์หลุดเกียร์2มีใช้งานได้นะตัวนี้นะแต่เกียร์2เนี่ยต้องยันไว้ เดี๋ยวมันดีดขาหัก <laughs> นะฮะนี่รถดำคันนี้ก็มีไม่มีเครื่องแต่มี อุปกรณ์ครบรถดำอ่ะแต่ไม่มีเครื่อง รถบัสวิ่งนักเรียนมีทะเบียนครบชุดโอนครบช่วงล่าง FC Super เซีย มี นู่นรถบัส6เมตร น้ำดันเครื่อง4สูบ มี รถโดยสาร 115 เครื่อง 4BD 110 นะครับไม่ใช่ 115 นี่ฮะ โครงหลังคามีแต่ผุหน่อยมาดูตัวจริงได้ครับตัวนี้ มีนะฮะ นี่ถังน้ำมันสวยๆเฟืองท้ายดีๆหัวสวยๆเครื่องออยรั่ว มีลองมาดู นะไปเร็วมากเลย เพราะว่าผมถ่ายตอนเช้านะครับตอนนี้ นะฮะ นี่ รถโรงเรียนเพชรพองพันธ์มีเดี๋ยวรอตัด สภาพนี้น่าจะได้ตัด แล้วก็ นี่คันนี้ สวยนี่8 เมตรนี่สวยๆโอ้มันเป็นรถสวยๆทำร้านอาหารร้านกาแฟ เอาไปจอดเรียงกันนี่ทำสวยๆเลยมี นะฮะ หัว115หรืออะไรหมดนะครับประตูแต่คอนโซลไม่มีแล้วนะครับเป็นคอนโซล KS แปลงมานะคันนี้ หัว JCM ตัดแล้วเห็นไหม นะใครหาหัว JCM อยู่มา นี่คันนี้ก็เครื่อง 6BD โอ้มีแต่เครื่องดีๆเลย 6BD เยอะแล้วก็หัวยาวพร้อมใช้งานนะฮะ นี่ เป็นเทรลเลอร์10 ล้อเพลาเดียว 6BD เบรกทิฟฟี่เกียร์5เกียร์ TX นะครับมีหางขึ้นรถเกี่ยวรถแมคโครแล้วแต่ เลยนะครับสวยๆทะเบียนมี นะฮะแล้วก็นี่ เครื่องบินนะภาษีขาดธันวา65นะหัว JCM มี หัว KS มีหัว TL มีหัวมิซูมี นะแคปหน้าจอมาให้ผมดูเลยนู่นรถตู้คันหนึ่ง นี่ สิงห์ไฮเทคมีนะครับอุปกรณ์ครบ นะขาดงขาดีกันชนมี ใครหาอยู่ นะฮะไปเร็วๆเลยนี่หัวมิซูตากลม นะฮะ ก็มีประมาณนี้ครับ รถที่ซื้อไว้ก็ไม่หมดแล้วไปเก็บมาหมดแล้วนะครับ ก็ใครหาอยู่ก็ลองมาดูครับนะฮะมาเดินชมดูได้ครับไม่ซื้อไม่ว่ามานะฮะก็มา เดินชมได้ครับมาเดินดู บรรยากาศเหมือนมาเที่ยว สุสานรถบัสเก่ารถเก่า นะฮะเผื่อมีอันไหนพอ ไปทำได้ครับ อันไหนพอต่อตกแต่งได้ก็มาดู นู่นหัวการ์ตูนแยกนะใครอยากได้แยกนะหัวการ์ตูน แอร์เย็นๆเลยนะฮะ เครื่องยนต์110 4BE 1ไปครับผมฝากไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ ใครหา อะไรตัวไหนอยากซื้ออยากขายก็ลอง add ไลน์มานะครับ 0844055503 ไป คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้าครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ